และก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่อยู่ในรายการตอนนี้ สิบเอ็ด ท่านนะครับ สามารถพูดคุยกับนักพากย์ได้ทุกๆท่านเลยนะครับ เอาละครับ แล้วตอนนี้เข้าสู่การแข่งขันรอบที่หนึ่งแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายมือของจอครับเป็นคุณเซโน
ครับและฝั่งขวามือฮะคุณประก่อย
ปะก้อยอะ
หรือเขาชื่ออะไรฮะปลาก้อย
ปะ ปะโคอิ
เออ
ก้อยละกันอะ
ปลาโคเยะอ่าปลาก้อยปลาก้อยอ่า
น้องก้อยอะ เอาละครับผมน้องคุณเซโนครับฝั่งซ้ายมือของจอสีฟ้า แล้วก็คุณปะก้อยสีแดงฝั่งขวามือของจอ
ครับต้องลองดูกันว่าวันนี้จะมาด้วยเด็กอะไรนะฮะเปิดมาแล้ว
ซาเชียนครับ
อ๋อแล้วฝั่งคุณปาก้อยน่าจะเป็นเมซอนฮะแต่ยังยังเดาไม่ถูกว่าเป็นเมซอนกับอะไร
เมซอนฮะ ครับต้องลองดูแต่ผมแอบเห็นเม็ด double จี้ จู่โจมต่อเนื่องอาจจะเป็น
เอ๊ะ จู่โจมต่อเนื่องอาจจะเป็นหมีฟ้าอ่าอาจจะเป็นหมีฟ้าเป็นอะไรพวกนั้นไปได้
คละสีอ่า ไม่ใช่เห็นแล้วเป็นอินเทเลียน
อ๋อ
เป็นอินเทเลียน ถ้าใช้คำแบบเข้าใจง่ายๆคืออินเทเลียนสตอร์
อ๋อก็คืออันอันอันนี้ก็เป็นสายแข็งเหมือนกันนะครับ
สายแข็ง ใช่ครับแต่ซาเชียนเนี่ยตัวนี้ก็เป็น Energy ผมว่าเป็นตัวเร่งจี้อาจจะเป็น deck ของมิว
มิววี
วี Star
แม็ก เออวี Star นะครับ
ก็เป็นไปได้
ซึ่งมิว V Star เนี่ยจริงๆว่าเพิ่งมาเป็น patch ใหม่ด้วยมากับโปเกมอนโก
ใช่ แล้วผมโดนมาแล้วตอนการแข่งขันยิม battle รอบที่แล้ว
อ๋อ
ผมโดนมิวฝาก damage หนึ่งร้อยยี่สิบทุกตัวจุกจุก
โอ้โหเรียกได้ว่าเป็น combo combo ในฝัน
ใช่ครับผมใช่ครับ แต่ถ้าคอมเมไม่ได้นะเพราะว่าคอมเมเสียอยู่
อ่าใช่ฮะต้องไปซ่อมก่อนอ่ะโทษทีฮะคนละอันเอ
อันนั้น combo <laughs> คนละคอมนะฮะ
อ คนละคอมแหม ทำไมไม่ซื้อให้คุณเมย์ใหม่โทษที
<laughs>
บ้าบอ ครับตอนนี้มาแล้วเหมือนทางคุณปาก้อยติดจีติด Energy ไปที่เมซอนนะครับแล้วก็ลงเป็นน้องปลานะร่างแรกนะครับเพื่อเตรียมโบเป็นปลาหมึก
ครับ อ๋อสวัสดีสวัสดีคุณโต๊ดนะครับสวัสดีคุณตี้ครับแล้วก็สวัสดีคุณปติญญานะครับ เอฟ ซี ลุงครับแล้วก็คุณ คุณโอมนะฮะ เอฟ ซีเตฟานครับ
อ่ะ อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับอ๋อ
พี่โอมวันนี้มาไม่ได้พี่โอมไปสัมมนาที่พัทยาพอดี
อ่าเสียดายเสียดาย
แต่เขาจะติดตามเราไลฟ์ตั้งแต่ต้นจนจบเลยคือเขาเขาไปแต่ตัว
ไปตัวแต่ว่า
แต่ตัวอยู่ที่จอตลอด
อ๋อ งั้นอย่าไปไหมฮะมาตรงนี้ดีกว่าเออผมว่าอย่าไปดีกว่านะฮะ
อืม <laughs> ไม่เขาบอกว่าเขาต้องไปเพราะว่ามีผลกับเงินเดือน
อ๋อนี่ก็ต้องต้องยอมหน่อยนะครับ
อืม ใช่ครับเอาละครับแล้วฝั่งมาด้วยมิววีจริงๆด้วยครับ
อ่า
และบลัดเด็กล่างขี่ม้าดำครับ
เหมือนจะมาคู่กันจริงๆเนาะแล้วก็บัตเด็กขี่ม้าดำเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับสามารถใช้ท่าประตูสู่ยมโลกได้
ครับผมไม่เล่นยมราชแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
อ่าเดี๋ยวมันจะซ้ำ
<laughs> ติดพลังงานที่มิว
<laughs> กลัวน้องๆเบื่อ
มิวทู V Star อา V ธรรมดาก่อนฮะ
ครับ
ด้วยความสามารถของมิวทูนะครับเขาจะตีแรงตามจำนวนของพลังงานที่ติดอยู่ในสนามฝั่งเราแล้วโยนทิ้งไปที่หลุมครับ
อ๋อ
น่าจะลูกละ แปดสิบ
เรียกได้ว่าเป็นท่าโจมตีที่ค่อนข้างรุนแรง
ถ้าใช้คู่กับบัตเด็กสามารถติดพลังงานได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ปั๊มไปเรื่อย
ติด Training Court ใช้กู้คืนพลังงาน
ๆครับ
จับขึ้นมือติดใหม่จัวเพิ่ม นี่เลยคือ combo ของมิว
แล้วพอเอาขึ้นมือเนี่ยคู่กับตัวบัตรเด็กเนี่ยแน่นอนได้จั่วเพิ่มเบิ้ลเบิ้ลวนๆไป
ได้จั่วได้เร่งอ่าจั่วลนวน loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผม
และน่าสนใจคือคุณปะก้อยเนี่ย ถ้าเขาอ่าคุณเซโนไม่สามารถโจมตี one hit kill ได้
ครับ
แน่นอนครับ ฟื้นฟูเต็มถัง
มาแน่นอน
เลือดแน่นอนโมมิฮิลให้กับอินเทเลียน วี แม็ก
เรียกได้ว่าสำหรับ deck มิวเนี่ยจริงๆถ้า combo ติดรวมถึงไม่เจอโปเกมอนที่เป็นธาตุมืด ผมว่าน่าจะเอาอยู่นะครับสำหรับ patch นี้แต่เดี๋ยวต้องรอดูว่าคุณเซโนเนี่ยจะสามารถกด combo ติดไหมในฝั่งคุณปะก้อยครับมีการอ่าโวเป็นปลาหมึกมาแล้วสามารถค้นหาตัวพลังงานอ่าเทคที่มี การจู่โจมต่อเนื่องได้รวมถึงการใช้เรเวลบอลเพื่อเรียกเมซอน
พูดถึงปลาหมึกผมก็ชอบนะ ตรงส่วนคางผมเคี้ยวแล้วมันกรุบๆดี
อ่าใช่ส่วนผมชอบตรงไข่ฮะมันก็จะเป็นคือหลายคนบอกว่ามันไม่ใช่ไข่แต่ผมว่าเอ้ยมันก็มันก็จิ้มมันก็จิ้มได้
<laughs> มันคือ เราก็เรียกกันว่าไข่ปลาหมึก
อ่ามันก็ไข่ปลาหมึก
ไม้ละสามสิบแพงไป
ครับผม
คุณโอมแก้มาให้นะครับ บอกมีลูกละเก้าสิบไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
ทีมงานต้องการคนอย่างนี้แหละฮะ
เอออันนี้คืออันนี้คือจริงๆลุงวัดผลอยู่นะมีคนตั้งใจฟังหรือเปล่าอัน่นี้คะแนนจิตพิสัยให้คุณโอมนะ
<laughs> ใช อ่าบวกหนึ่งก่อนเลย
อ่าคะแนนจิตพิสัยให้คุณโอมนะครับ
และแน่นอนเลยครับ ติดตามไลฟ์กันยาวๆนะครับ วันนี้มีของรางวัลแจกมากสูงถึงถึงสิบสองรางวัลเลย
อ๋อเรียกได้ว่ามาอีกแล้วนะของคราวที่แล้วที่เป็นเพย์สเตเดียมก็แจก
ใช่เขาแรกแค่เขาแรกแค่สอง
อ่าอันนี้ก็แจกอีกแล้วโอ้โหแจกเยอะจริงๆครับผมเพราะ
วันนี้สิบสอง รู้สึกกากระอ่วนการแจกรางวัลเลยพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ไม่ค่อยชิน
ไม่ค่อยชิน
ใช่ครับผม
เหมือนจะลงมาเป็นอินเทเลียแล้วนะฮะเป็นอินเทเลียนอ่าเมซอนสามตัวแล้ว
มีเมซอน เมซอนเมซอนสามตัว
แล้วก็อินเทเลียนตัวหลัง
ครับผม แล้วตอนนี้อินเทเรียนเราใช้คำว่าอินเทเรียนจู่โจมต่อเนื่องแล้วกัน
ครับจะได้เข้าใจตรงกัน
ครับผมแล้วก็ผ่าน turn เลยหรือเปล่าครับอ่าแล้วครับแล้วติดฝั่งคุณเซโนนะครับ ติดพลังงานจิตครับ ให้กับมิววีแล้วก็ใช้คริสตัลหมอกครับ สามารถหยิบโปเกมอนพื้นฐานที่เป็นพลังจิต หรือพลังงานพลังจิตได้หนึ่งใบ
เอาละตอนนี้ต้องอยู่ที่ว่าคุณเซโนจะเลือกเป็นอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในฝั่งของคุณเซโนเนี่ยไม่ได้มีโปเกมอนพื้นฐานพลังจิตเยอะนักไม่รู้ว่าจะเป็นแรมหรือเป็นอะไรแล้วก็เลือกเป็นบัตเด็กครับ
เป็นบัตเด็กครับ เรียกที่จะหยิบบัตเด็กก่อน
อืมเพราะว่า
จริงๆอืมอันต
น่าจะน่าจะต้องรีดบัตเด็กก่อนนะอืม
ตั้งตั้งบอร์ดก่อน แต่อันตรายอย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดมิวตัวนี้เขาโดนน็อกอ่ะมีความอันตรายสูง
ครับอ่าเป็นไปได้
เอาละครับแล้วเขาเลือกที่จะลง ดี เอ็น ซี ครับ ดี เอ็น ซี ความสามารถเมื่ออยู่ในสนามฝั่งต่อฝั่งเรานะ อยู่ตำแหน่งต่อสู้
ครับ
จะไม่รับผลเอฟเฟกต์จากการ support ของฝั่งตรงข้าม ก็คือจะไม่โดน Boss Order ดึงนั่นแหละ
อ๋อ ทั้งเบนซ์
อืม แต่ได้เฉพาะ โปเกมอนพื้นฐานนะ
อ่า
คือครอบเฉพาะโปเกมอนพื้นฐาน
แสดงว่าบัตรดงบัตรเด็กเนี่ยไม่ได้แล้ว
ตอนนี้ไม่โดนดึงแล้ว
อืม
ถ้าเขาไปอยู่ในตำแหน่งต่อสู้
ครับผม
และที่สำคัญผมไปแอบรู้มาว่าความสามารถของ ดี เอ็น ซี อ่ะ เมื่อติดหนึ่งจี้นะ คือถ้าโจมตีเขาแหละ โจมตี
ครับ
ยี่สิบ
อืม
จั่วการ์ดเพิ่มสองใบ
อ๋อ
เออ
เรียกได้ว่าเอาขึ้นมาขึ้นมาแท้งก่อนหนึ่งรอบ
บางบางคนอาจจะมองว่าไม่เสียประโยชน์หนึ่งไพ่แต่จริงๆแล้วมันคือการฝาก damage ไว้
ครับ
แล้วได้จั่วการ์ดเพิ่ม
ครับ
ทำให้ผมต้องบอกอย่างนี้ว่าผมซ้อมบ่อย เผาเกียร์จะเลือดเลือดเหลือ
อืม
สองร้อยหกสิบ แล้วมันจะตายพอดีใช่ครับ
เข้าระยะพอดีอืม อ๋อเรียกได้ว่าการคำนวณเป๊ะเป็น key
เป็น key เป็น key ที่สำคัญเหมือนกัน
ตอนนี้ทางคุณเซโนใช้เป็นบัตรเด็กนะครับ แล้วก็น่าจะติด Energy ไปที่ตัวมิวนะครับ แล้วก็จั่วสองมาเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ครับผม ต้องบอกว่าเกมนี้โอเค เพราะว่าสองคนเริ่มตั้งบอร์ดได้แล้วนะฮะเอาละฮะส่งมิว
ครับ ตอนนี้ก็วัดกันที่โมเมนตัมแล้ว แล้วก็เอาซาเชียนถอยออกมาครับ แล้วเป็นมิว น่าจะสั่งโจมตีเลยโดยการทิ้ง Energy หนึ่งใบครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับ
ขอบคุณ สิบเก้า ท่านนะครับ ที่เข้ามาชมใน Funny Live วันนี้ด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เดอะฮับรังสิตนะครับ ใกล้ๆกับ Zeer รังสิตเลย
ครับผมแล้วต้องบอกว่าที่เดอะฮับเนี่ยยังเหมือนเดิมเนาะสถานที่ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนเดิมนะครับมีพื้นที่ให้เราได้จัดงานกันนี้บ่อยๆ
แล้วก็จัดเป็นโซนกัน เพราะรอบที่แล้วเราเสียงดังเขาจับเราเข้าตู้เลยวันนี้
ครับ อ๋อวันนี้คือเปลี่ยนละ
เออ โยนโยนห้องไลฟ์ไปอีกห้องนึงเลยเพราะว่าพวกเราเสียงดังอะไปกวนนักแข่ง
อ่า ครับผม
เขาก็เลยจัดให้คนละหนึ่งห้องเลยสุดยอดจริงๆ
สุดยอดนะขอบคุณ The Hub ด้วยนะครับวันนี้
แน่นอนเลยครับ ทุกสิ่งสรรพที่เดอะฮับรังสิตครับ
ครับผมแต่พูดถึงเนี่ย The Hub ก็ยังไม่เพียงพอนะ จริงๆมีผู้สนับสนุนอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นปกป้องการ์ดที่คุณรักนะครับ
ครับผม
ด้วย เค เอ็ม ซี Card Barrier Sleeve ครับ
SQC Exclusive Special Quality Card ครับ ให้บริการเกรดการ์ดด้วยเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพสูงสุด
และแน่นอนที่สุดนะครับ บรรยากาศแบบนี้เนี่ยขาดคนนี้ไม่ได้เลยนะครับ Master Lab Clinic เอ ที เค นอกสถานที่นะฮะนึกถึง Master Lab ได้เลยครับผม
ครับผม น้องพัสวัตบอกว่าเหงาครับ ติดสอบอยากไปครับ สอบให้เสร็จครับ แล้วรีบมาครับผม
อ่ายังทันอยู่นะฮะตอนนี้
ใช่ เพราะว่าทาง iPay ยังมีในส่วนของอ่าใช่
มีกิจกรรมอยู่
มีรอบแข่งเสริมอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ เป็นเหมือน side event เหมือนกัน
ถูกต้อง ถูกต้อง นึกคำนั้นแหละ นึกไม่ออก
ครับผม
เอาละครับ และตอนนี้ครับฝั่งคุณปะก้อยนะครับ เลือกจะติดพลังงานจู่โจมต่อเนื่องนะครับ ที่อินเทเลียนแล้วก็โวเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับ
ได้ครับเรียบร้อยนะเป็น VMAX แล้ว
พร้อมและพร้อมยิงและประเด็นคือคุณเซโนยังไม่สามารถโวมิวเป็น V-Star ได้
ปัญหาเหมือนกันนะฮะ
แล้วเลือกที่จะส่งออกไปก่อน ซึ่งมันจะเป็นการฝาก damage และเจ็บ
ครับ
น่าลำบาก เพราะว่าที่สำคัญเลยยังไม่มีวิววีตัวซ้อนตัวหลังด้วย
ใช่ครับ แล้วดูจากทรงเนี่ย ตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องไม่แน่ใจว่าคุณเซโนเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแผนไปใช้ตัวบัตรเด็กหรือซาเชียนเป็นตัวตีแทนไหมนะครับ แต่อย่างที่ลุงบอกนะครับ มีความจำเป็นจะต้องตั้งมิวพื้นฐานจริงๆ ไม่งั้นก็จะไม่มีตัว Burst Damage หรือว่าเป็น One Hit เค โอ ได้
ครับผมอ่าละครับ แล้วตอนนี้นะฮะต้องบอกว่าอินเทเลียนนะครับโจมตีคือสามารถนำพลังงานที่ติดอยู่ที่ตัวเขากลับขึ้นมือได้ ก็คือจะล้นๆเลยนะครับ โจมตีแล้วครับหนึ่งร้อยยี่สิบครับ
เรียกได้ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยถามว่าเป็น damage ที่หนักไหมอาจจะไม่หนักแต่จุกพอตัวนะครับ
เป็นหนึ่งร้อยสามสิบครับ แถมให้
แถมให้
อ่าเป็นหนึ่งร้อยสามสิบ <laughs> เดี๋ยวเราจะ
แถมให้สักสิบ พอฝากไว้แบบนี้เนี่ย ต่อให้โวเป็นวีซ่าเนี่ย
อ่า
ยังไงก็เข้าระยะแล้ว
เพราะว่า V-Star เลือดเต็มที่ก็คือ
มีโอกาสเข้าระยะ
สองแปด
ครับผม
และแน่นอนว่าในส่วนของตัวหลังเมซอนเอ้ยยังไม่ได้สิ เพราะว่าเขายังไม่สามารถโวเป็นจิเมเลียนได้
อ๋อ เพราะว่าเขา ยังไม่ได้มีอ่ายังไม่ได้มีอ่ากบล่างสองแล้วกัน
Quick Shooter ยังไม่พร้อม
พูดอย่างนี้ครับผม
ใช่ standby ไว้ยังไม่พร้อมที่จะยิง Quick Shooter
ครับผม เดี๋ยวต้องรอดูแต่เหมือนคุณเซโนจะโวเป็น V-Star แล้วไหมนะฮะ
ยังครับ ยังไม่ได้ครับ
อ๋อ แต่เลือกเป็นจี้มาก่อน
ใช่ครับ เลือกที่จะหาจี้มา แล้วก็น่าจะต้องใช้ความสามารถ ประตูสู่ยมโลก
ครับผมเดี๋ยวรอดู
เพื่อเร่งการจั่วครับ ใช้แล้วครับ
อยู่ที่จะแปะใครนะ เดี๋ยวเราลองดูกัน
น่าจะซาเชียน
อ๋อ ก็คือจะให้ตัวซาเชียนเป็นตัว
ครับผม
burst damage แล้วครับผม
ตัวซ้อนอ่ายังครับยังไม่ได้ครับ
ไอ้ยายังไม่มานะฮะ
ต้องถอยอ่ะ ผมว่าต้องถอยครับ
เพราะว่าถ้าไม่ถอยเนี่ย ตาหน้าเนี่ย จากจี้ที่เขาดึงขึ้นมือเนี่ย เขาก็ตีจุกได้อีกนะครับ ต้องระวังให้ดี
Training Court ครับนำพลังงานกลับขึ้นมือได้ครับ แต่ตอนนี้สำคัญเลยคือบรัดเดย์เขาก็ยังได้แค่
ใบเดียวใช่ครับ
ตัวเดียว ยังไม่สามารถโวเป็น วี แม็ก ได้
เหมือนมือจะโบ้งไหม เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับ
มิวทูครับมาแล้วครับ แล้วต้องติดจี้ครับ
ตั้งเป็นบอร์ดแล้วโอ้
ติดเข็มขัดเอ้า
นี่เลือกที่จะตีแรกหรือเปล่า เดี๋ยวต้องรอดูแล้วนะฮะ
ฝากเลยครับ
ไหนๆก็จะไปแล้วนะฮะ ทำชี้ทำเชื้อทำเชื้อทิ้งไว้หน่อย
อืม ฝากรอยแผลเอาไว้ แต่การฝากรอยแผลของฝั่งอินเทเลียนจู่โจมแบบต่อเนื่องอะมันค่อนข้างที่จะลำบากใจ
ครับ
เพราะว่าเขามีการฮิวได้
อืม เพราะว่าอย่างที่ลุงบอกเนาะ มันจะมีหลังจากที่เขาตีแล้วเก็บจี้เนี่ย เขายังมี support อย่างโมมิ
ครับ
ในการ heal เต็มถังอยู่นะครับ
แล้วเขาใช้คำสั่งบอสครับ
โอ้
เลือกที่จะจับอินเทเลียนตัวเล็กครับ แล้วก็โจมตีเลยนะฮะ
อุ้ยแต่ว่าไม่ไม่น็อกนะ ไม่ถึงขั้นน็อกนะ
ครับผม เอ้ย โอ้โห
หรือว่าฝากนะ ดูก่อนนะ เดี๋ยวต้องลองดูว่าเขาฝากไว้เท่าไหร่ฮะ
ไม่น็อกไม่น็อกแน่นอน เพราะว่าปกติถ้าเป็น V-Star สามารถถอดจี้แล้วตีได้ลูกละ เก้าสิบถอด
อ๋อ
สาม ลูกคือ สองเจ็ด
แต่พอเป็นตัวธรรมดาเนี่ย จริงๆ ความสามารถเขาถอดได้แค่ลูกเดียว
แต่ด้วยความที่เขามีความสามารถของเข็มขัด
ครับ ก็เลยได้บวกหน่อย
ก็คือ Choice Band ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ Choice Band Choice Belt
อ่า
เป็น Choice Belt เพิ่ม damage ในส่วนของการโจมตีโปเกมอน V
ครับ
เจ็บไปทั้งหมด หนึ่งร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งร้อยห้าสิบเหรอฮะ หนึ่งร้อยหกสิบหรือเปล่า สิบห้า เป็น สิบห้า
สิบห้าฮะสิบห้า
นะฮะ เอาละครับแล้วเข้า turn ของคุณปะก้อยนะฮะ
น่าจะพอดี ตอนนี้คุณปะก้อยน่าจะลองดูแล้วหาวิธีการถอยอินทิเลียนร่างแรกก่อนนะฮะว่าจะไปยังไงดี
อืม ครับผม เอาละครับ แล้วโวเป็นจิเมเลียนติดสินบนครับ สามารถหยิบการ์ดเทรนเนอร์ได้หนึ่งใบ
ต้องลองดูว่าของคุณปะก้อยเนี่ย <coughs> จะเป็นโมมิไหม และเป็นโมมิจริงๆครับ
อ่ามี เอฟ ซี พิมพ์มานะครับ อยากลุ้นให้สเตฟานอ่านสโลแกนเดอะฮับให้ถูกหน่อยฮะ
<laughs> อันนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นคนกันเองนี่เองนะ
รู้สึกเป็นประเด็นเหลือเกินนะครับผมแซวตั้งแต่ในกลุ่มไลน์กันมากลุ่มไลฟ์เลยนะฮะ
เออครับผม ครับผมแม่เสียดายนะฮะสโลแกนใหม่ลุงเอ้ยสโลแกนใหม่เตฟานไม่สามารถพูดตรงนี้ได้นะเออ
<laughs> ได้เดี๋ยวจัดให้นะครับ หลังจากจบเบรก
<laughs> ครับผมเออแล้วน่าจะตามสูตรฮะ
เอาละครับ ฮิวครับ
โวเป็น วี แม็ก แล้วจัดด้วยโมมิด้วย
โอ้
จุกๆเลยแล้ว
แล้วก็ติดพลังงานครับ
เข้าตามสูตรครับ
ต้องดูว่าในส่วนของอินเทเลียนตัวนี้มีเข็มขัดหรือเปล่า ถ้ามีเข็มขัดสามารถน็อกมิวตัวนี้ได้ทันทีครับ
อ๋อช่องแชทมานะ สวัสดีครับคุณพิรพัฒน์ครับผม คุณโอมฮะ คุณปาก้อยรู้จักคุณประเสริฐไหมฮะ
น่าจะเป็นเพื่อนกันครับผม
อ่า
น่าจะเป็นสัตว์น้ำจืดเหมือนกัน
ครับผมแหมคุณประเสริฐตัวใหญ่ไหมเนี่ย
เรียบร้อยครับ โดนน็อกเรียบร้อยแล้วครับ โปเกมอนอ่าเป็นมิวทูวีครับ และทุนปะก้อย take สอง prize ครับ
ทีนี้ต้องลองดูแล้วว่าคุณเซโนเนี่ยจะเลือกเป็นซาเชียนแล้วตีสวนเลยไหม แล้วมาจริงๆฮะ
เป็นซาเชียนครับ ซาเชียนไอเสือคาบดาก
อ่า
ไม่ใช่ เป็นน้องหมา
นั่น อ่าเป็นหมาคาบดาบนะฮะ
ครับผม และล่าสุดครับเห็น
แต่ถ้าเป็น
spoil มาหูซาเชียนเหล็กตัวใหม่เป็น V-Star
ตัวใหม่ อ๋อ
โคตรสวย
แต่ความสามารถนี่ก็คือยังยังเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่
ใช่ใช่ใช่แต่เท่าที่แปลมาท่าแรกโจมตีสองร้อย
เดี๋ยวต้องรอดู ครับ
ส่วนถ้าเป็นท่า V-Star นะ เป็นท่าโจมตีแต่ไม่ใช่อบีนะ เป็นท่าโจมตีโจมตีสามร้อยสิบ
ครับ โอ้ โอ้ เรียกได้ว่ายังไงก็เข้าระยะ
ตายเลย
ครับผม ยังไงก็น็อก
ครับ
โอ้ตายแล้ว
เอาละครับเข้า turn ของคุณเซโนครับ แล้วก็ใช้เครื่องรางไม่ใช่ประตูสู่ยมโลก
ประตูสู่ยมโลกนะครับ
ครับ
แล้วก็เลือกติดให้มิวตัวหลังครับ แล้วตอนนี้บัตรเด็กขี่ม้าดำเนี่ย มีสองตัวแล้วครับผม
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาต search ก่อนผมไม่คุ้นเกี่ยวกับซาเชียนตัวนี้เพราะส่วนใหญ่อะเราจะเอามาเป็นตัว sup ซะมากกว่า
ครับผมเดี๋ยวต้องรอดูว่าท่าโจมตีของซาเชียนนี่คืออะไรนะฮะ
ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่จำผิดแหละ ขอเปิดก่อน
ได้เดี๋ยวลองดูนะฮะตอนนี้ในบอร์ดก็คือทางคุณเซโนเนี่ยยังเหลือ bench อยู่หนึ่งนะฮะไม่รู้ว่าจะ ramp อะไรขึ้นมาอีกไหมนะฮะเดี๋ยวรอดู
แต่ถ้าท่านไหนสามารถให้ข้อมูลพิมพ์ทิ้งคุยไว้กับเราได้เลยนะครับ
อ่า
ช่วยเสริมให้พวกเรานิดนึง
ได้ยังไงยังไงช่องแชทอย่าลืมนะเหงาไม่เหงาพิมพ์มาบอกคุยกันได้นะครับผม
ใช่ครับผม เพราะว่าบางทีการ์ดพวกเนี้ยต้องบอกว่าช่วงก่อนที่ผ่านมาบัตเด็กหายไปเลย
อืม
มันเลยทำให้มีความรู้สึกว่าแบบเอออ้าวปู่พูดมาแล้วปู่ปู่ปู่เล่าให้ฟังแล้วอ่า
อ่า
ไหนดูซิปู่เล่าว่า ตีตามจี้จิตอ่าปู่บอกตีตามจี้จิต
ตอนนี้ กับ ที่ตัวใบละสามสิบอ๋อก็เลยแหลมจัดเลยนะครับ
อืมถ้าแรมเนี่ยผมชอบส่วนขา
ใช่ฮะมันจะติดนิดนึงเออกึมๆนิดนึงใช่ฮะคนละแรมมาโทษที
เอาไป ใช่ติดมันนิดนึงอืมน้ำมัน น้ำมันเนื้อแกะ
เออคนละแรมฮะโทษที
<laughs> ครับผม ตีตามจี้ที่ติดที่ตัวต้องตัวมันเองด้วยนะฮะ แล้วมี damage ตั้งต้นไหม
ครับแต่ว่า damage ตั้งเดี๋ยวต้องลองดูนะแต่แต่เข้าใจว่าการที่เลือกเป็นแบบนั้นเนี่ยทางคุณเซโนเนี่ยน่าจะ play safe เพราะถ้าเอาบัตรเด็กขึ้นไปตีเนี่ยแล้วเกิดพลิกขึ้นมาเนี่ยจะโดนเสียสามไพ่เลย
ใช่ครับผมอ่ะแล้วลงสุสานครับ ป่าช้าครับ ถ้าไม่ใช่จี้ไม่ใช่มอนจิตติดจี้เจ็บยี่สิบ
ครับผมเรียกได้ว่าลำบากแล้วนะฮะของคุณเซโนเนี่ยปัญหามันอยู่แค่ว่าถ้าซาเชียนน็อกเนี่ยจี้ที่ติดอยู่กับตัวเขาเนี่ยต้อง ramp ใหม่นะครับ
คุณปาติญญาบอกไม่เหงาครับ ผมกินเกาเหลาอยู่ครับ
อ๋อ
อะไรวะ
อันนี้ชวนคุยเหรอโทษที เออ คุณปริญญาชวนคุยเหรอเออครับ
ครับผม
พี่กิตฮะ พี่โอม พี่โอมไม่ไปเหรอ อ่ะ คุยคุยกันได้เลยนะ ตามสบายนะฮะ เหมือนเราอยู่ในแก๊งแล้วกันเออ
ครับปู่บอกว่าแรมชอบเอามาเปิดไฟครับคนละแรมเหมือนกันครับ
มาแรมฮะไม่ใช่ฮะ อันนั้น อันนั้นแรมปะ
เนี่ยปู่เก่งนะพอไม่ได้จับไมค์เนี่ยแชทเก่งฮะ
เออ ปู่อยู่ดีปู่ก็ลื่นเฉยเลยนะ เอ
ต้องบอกวันนี้ต้องบอกว่าปู่หายไปไหนพอดีปู่ไปธุระจริงๆ
อ เสียดาย ครับ
ต้องพาคุณแม่ไปหาหมอ
เสียดายเสียดายอยู่เหมือนกัน
ก็ขอให้คุณแม่ปู่ฟุโนวาหายไวๆ
ครับผมยังไง
ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ
ร่วมให้กำลังใจด้วยนะฮะ ขอบคุณปู่ด้วยนะครับรันกันด้วยกัน
คุณโอมบอกว่าพาคุณแม่ไปสัมมนาที่บริษัทครับ
เออไม่ใช่ฮะ
เอ้า
คุณโอมไปสัมมนา แต่คุณแม่ของของเออ
ปู่
ของปู่
ไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลแหมคุณนี่จับแพ้ชนแก่จริงบ้าบอ
อ๋อก็คือคุณโอมไปสัมมนาที่โรงพยาบาลกับบริษัท
ครับ อ่าส่วน อ่าส่วนคุณปู่เนี่ยเขาก็พาแม่ไปโรงพยาบาล
ยังอีก
อ่าครับผม
ไม่ห้ามด้วย คุณโอมบอกว่าแรมผมเอาไว้กระโดดเล่นท่าครับ
เอ๊ะอันนั้นอันนั้นอันนั้นคนละแรมฮะแรมหมายถึงว่าแรมสปริงหรือเปล่าโทษทีอ๋อเอ้ยอันนี้เขาดูมวยปั้มมา
ฮะ ครับผมอ๋อจับ
เออ
clothesline suplex แม่งเลย
<laughs> เออแหมเหงาแหละพี่โอม
เอาละครับผมแล้ว คุณเซโนตอนนี้มีจี้อยู่ที่ซาเชียนสูงถึงสี่ใบเลยนะครับ
แล้วก็ดูจากทรงของคุณป้าก้อยเนี่ยตะกี้เนี่ยมีการใช้โมมิเพิ่มเป็นใบที่สองด้วย
ครับผม
นะครับทำให้เลือดหรือว่าตัวที่ซาเชียนฝากไว้เนี่ยโละเริ่มใหม่
ครับต้องบอกก่อนเลยว่าที่สำคัญเลยนะฮะอย่างนี้เลยคือความน่ากลัวของการแข่งสวิตลาวที่เป็น
อืม
deck ที่ไม่ speed อย่างเงี้ย
ครับ
ศัตรูสำคัญผมย้ำทุกครั้งมันคือเวลา
อ่าเพราะว่ามีเวลาจำกัดนะ
ถ้าเกิดหมดเวลาใช่ถ้าเกิดหมดเวลา แล้วต้องบอกว่าอินเทเลียนมันเป็นสายกึ่ง control
ครับ
เล่นกับตัวเองเล่นกับฝั่งตรงข้ามถ้าในส่วนเนี้ยแล้ว control ได้จริง control เกมได้แต่เวลาหมดคุณหมดประโยชน์เลยนะ
อืม นะครับมันก็จะกลายเป็นแพ้คู่ไป
ใช่สู้คุณไปเล่นเทอร์โบวัดไปเลยดีกว่าเออ
นะครับเสียดาย ครับผม เดี๋ยวต้องรอดูว่าคุณปะก้อยจะตีอะไรนะฮะแต่ว่าคุณกิตมาแล้วฮะแลมนี่คือชนะที่หนึ่งใช่ไหมครับอันนั้นแชมป์ฮะโทษที
อันนั้นแชมป์ครับคุณกิตครับโอ้โห
อันนั้นแชมป์เออ คุณพิรพัฒน์แลบนี่ผมไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเวลาขึ้นทีไรถลอกตลอดโทษทีอันนั้นแลบหรือเปล่า คนละแลบเปล่า
โอ้ยคุณคุณเรา move on ไปไม่แลมแล้วได้ไหม
เออ
โอ้คุณแลมอย่างเดียวเลย
โอ้ ไม่หยุดเลยอันนี้คุณกิติพัฒน์รอบที่เท่าไหร่แล้วนะเพิ่งรอบแรกครับคุณกิติพัฒน์เพิ่งรอบแรกนะ
ครับ คุณโอมบอกว่าแลมคือที่เขาไปนอนกลางเต็นท์กันใช่ไหมนั่นมันแคมป์พี่โอ
นั่นมันแคมป์เอ้ อ คุณปริญญารอบแรกนั่นมันแลมเอาไม่ใช่เขาถามเฉยๆโทษโทษโทษนั่นมันไลฟ์เออ
นั่นมันไร เออพวกคุณฮะยังไงก็ยั้งหน่อยครับพอดีเฟซหลักลุงโคล่าโดนแบนไปแล้วคนหนึ่งนะฮะ
เฮ้ยไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวสเตฟานจะเป็นรายต่อไปนะฮะถ้าเรายังเป็นอย่างนี้อยู่
ครับผมครับผม
ตอนนี้โดนแบนไปยี่สิบสี่วันแล้วนะฮะ
อ่า
ทำธุรกรรมอะไรไลฟ์ไม่ได้เลยนะฮะ
ครับผม
นี่ต้องใช้ไลฟ์ของทีมงาน
อ่า ตอนนี้เดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าทางคุณปะก้อยเนี่ยก็ทำท่าเดิมนะครับฝาก damage ไว้ที่ตัวซาเชียนเหมือนเดิม
ถ้าดูจากรูปเกมคุณปาก้อยนำอยู่
ครับผมเพราะว่า damage
เพราะว่าไพ่เขาจั่วไปสอง
ตัวไพ่สองแล้วก็ตัว
ไม่มี damage เลย
damage เนี่ยไม่มีเลย
และที่สำคัญเมสซอนกลายเป็นจิมิเลียนพร้อม standby Quick Shooter หรือว่าสามารถติดสินบนสองเท่าได้
ใช่ครับแล้วก็แต่แต่เดี๋ยวต้องเช็คก่อนว่าคุณปะก้อยเนี่ยใส่โมมิกี่ใบเพราะตอนนี้ run ไปสองแล้วแต่ deck แบบนี้น่าจะสี่นะลุง
อาจจะมีสาม สี่และต้องมีสมุดบันทึกเพื่อนอย่างแน่นอน
อืมไม่น่า ไม่น่าพลาดไม่น่าพลาด
เพราะเขาไม่สนใจอะไรอยู่แล้ว ผมแนะนำ
ครับ
ถ้าคุณเจอ อินเทเลียน
ครับ
จู่โจมต่อเนื่องอย่างนี้ หนึ่ง ปิกาจู
อืม
Surfboard ใส่ไปเลย
อ่า
ตีทีเดียวสามร้อยเขาตายแน่นอน
เรียกได้ว่าไงก็น็อก
ร้อยหกสิบคูณสองเป็นสามร้อยยี่สิบตายหาแน่นอน
ครับผม
อีกประเด็นหนึ่ง แมรี่เยอะๆไม่มีจี้ทำอะไรเราไม่ได้
อ่า ครับ
เราต้องดึงปลาหมึกมาตีให้ตายก่อนเพื่อที่เขาจะเรียกจี้ไม่ได้
เพื่อไม่ให้เขาหาจี้ได้
ถูกต้องและนี่คือวิธีการเล่นเจอกับ Inteleon วี Max ครับ
ครับน้องๆจดได้เลยถ้าอย่างที่บอกนะงานแข่งพวกนี้เนี่ยมันเป็นเทคนิคพอน้องๆเจองานแข่งที่มีประสบการณ์แบบนี้เยอะๆเนี่ยจะทำให้น้องเก่งขึ้น
ก็จะกลายเป็นเทคโน
ไม่ใช่ครับอันนั้นอันนั้นเทคโนเออคนละอย่าง
มีเทคนิคมีเทคโนนึกว่าจะตีกัน
ครับผมเออเดี๋ยวก็ยิงแบบ
ครับผม
tic tac toe หรอกบ้าบอ
เอ่อปู่บอกว่าโดนแบนได้ไงครับ ให้เตฟานทำตามหน่อยครับ จะได้อยากรู้ว่ามันโดนแบนจริงไหม
เออลุงฮะเอ้ยโทษทีครับปู่ฮะบางอย่างก็ไม่ต้องทำตามก็ได้นะเออแหมทำรู้เรื่อง
<laughs> คุณกิติทัศน์ครับหรือว่าเสียอู๊ดของเรานะครับ บอกว่าให้ใช้เข็มขัดลูจาบูนะฮะ
เอ้ยเข็มขัดอะไรเนี่ย
เข็มขัดอ่า <laughs> เพิ่มโจมตีสามสิบและลูจาบูเพิ่มอีกสามสิบหรือยี่สิบนะยี่สิบ
อ๋อแล้ว ลูลูจาบูนี่คือ
เดเดียนเรเดียน
เอ่ออ๋อเรียกลูจาบู
อ่าเรเดียนลูจาบู
เออ ผมก็ตกใจนึกว่าเข็มขัดลูจาบูเอ๊ะมี item ใหม่เหรอ
อ่า เอ้ยแต่ผมมีเรื่องเล่าอ่ะเมื่อเช้าผม
ยังไงฮะ
รู้สึกผิดมากเลย ผมขับมาตีโค้งผ่านมอไซค์เสร็จปุ๊บ
เออ
ผมกำลังล้วงของในกระเป๋าเสื้อเอายาดม
อ่ะ
แบงค์ห้าสิบที่ผมเติมน้ำมันเมื่อกี้ปลิวหล่นไป โอ้โห เสียดายมากเลยอ่ะ โอ้ผมไม่รู้ ผมน้อยมากเมื่อเช้าไม่รู้จะพูดใครพูดกับผู้ผู้ชมแล้วกัน
เออ ครับผมว่าให้
รู้สึกหน่อยฮะห้าสิบบาทเป็นค่าผ่านทาง
ร่วมให้กำลังใจด้วย ครับอุ้ยก็คือควักยาดมแต่ว่าไอ้ห้าสิบแบบมันหลุดมาดีแล้วคุณแล้วคุณกำลังบิดอยู่ด้วย
ไปด้วย เรียบร้อยเลยความเร็วแปดสิบ <laughs> ไม่รู้ทำไงอ่ะหน่อยอ่ะได้พูดแล้วก็สบายใจ
เรียบร้อย โอ้ เรียบร้อย ครับผม อ่าไหนๆคุณพูดตรงนี้ครับวันนี้ผมมากับซูเปอร์แก๊กใช่ไหมครับพูดสักนิดนึงคือผมว่ารู้ตัวแล้วว่าเอ้ยถ้าเกิดเราไม่ขึ้นทางด่วนเนี่ยไม่ทันแน่ๆ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
เราก็รู้แล้วขึ้นทางด่วนทีนี้ทางด่วนอ่า
บางนา มาจากบางนา
จากบางนาขึ้นมาทีนี้ทางด่วนเนี่ยมันจะมีอุตภิมุข
ครับ
ที่วิ่งจากอ่าดินแดงมาจนถึง Zeer รังสิตเนี่ยฮะก็เลยตัดสินใจขึ้นทางด่วนแล้วรู้แล้วว่าถ้าแนวโน้มไม่เหยียบเนี่ยไม่ทัน
ครับ
ก็เลยอัดไปร้อยสี่สิบ
อ่า
สรุปเจอด่านครับผม แจ็คพอตแตกฮะขึ้นทางด่วนแพงหน่อยฮะวันนี้
โดนไปเท่าไหร่
ไม่ โดนไปห้าร้อยครับผมเออ
<laughs> ด้วยความเร็วสูง
ด้วยความเร็วสูงนะฮะ
ขับรถอย่างนี้อันตราย
ใช่แต่ว่าน้องๆอย่าไปทำตามนะฮะอันนี้ก็บอก
นะครับ ทางที่ดีคือตื่นให้เช้า
ใช่ครับ
อันนี้ผิดถือว่าแกงจริง
ครับผม
ค่าแรงนอกจากไม่ได้แล้วยังโดนหักอีกวันนี้
เออ ใช่ฮะขึ้นทางด่วนแพงฮะปกติ
โอเค กลับมาที่เกมครับ เซโนตอนนี้โวเป็น V-Star เรียบร้อยแล้วนะครับ และความน่ากลัวของมิวอย่างที่ผมบอกเมื่อตอนต้นเกมครับ ลูกละ เก้าสิบ ถอดยิงถอดยิงได้เลย
ใช่ครับแล้วพอเขาสโตแบบนี้ได้ก็อย่างที่ลุงบอกเลยฮะตอนนี้จริงๆคุณปาก้อยนำไปแล้วนะฮะ
แน่นอนครับ สามารถสะสมนะครับ สะสมพบประเสริฐนะครับผม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวโทษทีฮะสะสมอะไรนะ
อนาคตเตี้ย
โอ้โห
กลับไปพรีเมียร์เฉยเลยเรา
ตายแล้วโอ้
ล่าสุดเมื่อคืนซาร่าเซ็นสัญญาใหม่แล้ว
อ่ะต่อต่อยาวไปถึงน่าจะยี่สิบหกใช่ไหม
สบายใจ ปีกซ้ายขาดว่าจะซื้อซองฮึนมินมา
อ่าอันนี้อยู่ที่เขาจะปล่อยหรือเปล่านะเอ
<laughs> เห็นได้ชาลิสันแล้วอาจจะลืมไปแล้วก็ได้
อ ครับผมเรียกตัวสำรอง
ครับผม
เออ
อ่าครับกลับมาดูที่เกมต่อครับ แล้วใช้ Quick Ball ครับ เรียกบรัดเด็กขึ้นมานะฮะ
เดี๋ยวต้องรอดู
คือตอนนี้คุณเซโนวาง stadium ฝากไว้ ถ้าอินเทเลียนติดที่เจ็บ ยี่สิบ
ครับผมก็เหมือน ก็เหมือนแปะไว้ก่อนอ่าแปะไว้ก่อน
ตอด ตอดไว้ แล้วตอนนี้มิววีสตาร์สามารถฝาก damage ได้สูงสุดถึง เก้าหนึ่งเก้า เก้าสองสี่แปด เก้าสามยี่สิบเจ็ด
สามยี่สิบเจ็ด
เก้าสี่สามสิบหก
เรียกได้ว่าหมัดเดียวน็อก
สี่ลูก ขอแค่สี่ลูก สามร้อยหกสิบ น็อกได้ทันทีฮะ
แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนคุณเซโนน่าจะแตะแปะได้แล้วนะ แปะได้แล้วนะฮะสำหรับจี้ที่อยู่บน V
เอาเลยไหมฮะหนึ่งลูก
Star หนึ่งลูกสองลูกสามลูก
สองลูก
ก็ยังไม่พออ๋อ
เอาแค่สองครับผม เพราะว่าถ้าถอดหมดอ่ะ มันจะเป็นสามลูกแล้วไม่ตายแล้วจี้ไม่มีติด turn หน้าด้วย
ครับผมแล้วกลายเป็นไม่พอระยะพอดีนะฮะ
ใช่ครับ
เพราะจริงๆมันต้องเหลือไว้ลูกหนึ่งเพื่อติด manual สำหรับมิวนะฮะแล้วก็อย่างที่น้องๆเข้าใจบัตรเด็กเนี่ยมันไม่สามารถไปติดบนโตตำแหน่งต่อสู้ได้
ครับ อ๋อ คุณกิติทัศน์แก้ให้ครับ เสี่ยอุ๊ดบอกว่ามันถอดได้แค่สาม สามลูกเออ
อ๋อสูงสุด แหมนึกว่าถอดหมดซะแล้ว
เราเคยชินไง เพิ่ม
ใช่ฮะ
option
ใช่เพิ่มนิดเพิ่มหน่อยไม่ได้ไม่เป็นไรฮะถอดสามลูกก็พอ
ครับ ถอดได้สูงสุด สาม ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เออว่ะ มันต้องมี belt ก็เป็น สามร้อย
สามร้อย
แล้วก็ฝาก damage อยู่แล้ว ยี่สิบ จากในส่วนของสุสาน สามร้อยยี่สิบพอดีคำ
พอดีคำ แต่ว่าต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่รู้คุณปากก้อยโวอีกแล้วจะเป็นโมมี่ไหม
โมมิอยู่แล้วครับตามสูตรฮะ
โอ
เอาละครับคุณปากก้อยน่าจะซึมแล้วฮะตอนนี้กูเจอแต่ป่าหิมะว่ะ
้ย โอ้โหตายแล้วเอ้ยดูเหลือบๆมาอีกแล้
มาแล้วครับ
วคุณเซโนซึมแทนนะตอนนี้
นางสาวนโมมิ
เออขอโทษทีฮะกุฏิไหนเนี่ย <laughs> นโมมิ
เอ้ย และที่สำคัญเลยเขาใช้เป็นติดสินบอลคูณสองครับ
อายาหาได้สองใบด้วย
โมมิด้วยและป่าด้วย ใช้ปุ๊บไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนฮะโอ
นะแล้วพอเป็นป่าแบบนี้เนี่ยบัตรเด็กขี่มามืดเหงาฮะ
้ อ้าวแล้วเลือกที่จะโวอีกหนึ่งครั้งครับ เป็นติดสินบนตัวที่สองครับ โอ้โห
โอ้โหเรียกได้ว่าเอาชัวร์
ถ้าเมื่อเช้าซูเปอร์แก๊กติดสินบนอาจจะมาไวกว่านี้ก็ได้นะฮะ
ใช่ฮะ ติดติดห้าร้อยด้วยตอนนี้เออติดค่าทางด่วนห้าร้อยด้วยนะซุปเปอร์แก๊ป
น่าจะโดนปรับไปเรียบร้อยแล้วนะฮะผม
ครับผม
เรียบร้อยครับ โมมิครับ สามารถ ฮิวหมดให้กับโปเกมอนที่เป็นวิวัฒนาการ
ครับผม
อ้าวแล้วเขาไม่เคลียร์สนามอ่ะ อย่างนี้เขาเจ็บยี่สิบนะ อ้าวอ่ะเดี๋ยวก่อน step
อ่าอันนี้ อันนี้จริงๆต้องถ้าถ้าอ่าถ้าตามจริงๆเนี่ยเขาต้องเลือกที่จะลงก่อนลงสเตก่อน
ต้องเจ็บ ต้องเจ็บ อ่า อ่าเรียบร้อยครับ ตกลงกันแล้วว่าเจ็บ เพราะว่าอันเนี้ยต้องใช้ว่าพลาด
อ่า พลาดอ่าเพราะตอนที่เขาติดจริงเนี่ยเขาปล่อยมือไปแล้วครับผม
อืม ใช่คือจริงๆตาม step คือเราจะต้องวางสนามก่อน
ถูกต้องเพราะว่า
อันนี้คือการแข่งขัน
มามันมันจะรีวายเนี้ยมันก็อยู่ที่การตกลงแหละแต่ว่าในความเป็นจริงมันไม่ควรรีวาย
ใช่ไม่ได้ไม่ได้ ใช่ มัน มัน มันย้อนไม่ได้ จริงๆ เหมือนที่เธอจากไปเราก็ย้อนกลับมาไม่ได้
ใช่ครับต่อให้นาซาพาเธอกลับมาไม่ได้ เราก็ยังคิดถึงเธอ
เออ
โอ้
ว่าเตฟานนอนน้อยอ่ะ
ออกเศร้าเฉยเลย
เออ
เออออกเศร้าเฉยเลยอ่ะ
คุณพิษณุบอกว่าต้องฟาร์มที่ม้าแทนนะครับ มีม้าเสงกับม้าโลงครับม้าอะไรดีฮะ
ฮะเอาเป็นมะเสงฮะผมเอ
<laughs> พวกงูเล็กก็เงี้ยแหละครับผม
อ ใช่ครับเป็นงูนะฮะแต่มะเสงไม่มีฮะขอลาไปก่อนนะผมเออ
ครับผม ครับสวัสดีครับ กลับแล้วเหรอ
<laughs> คนละอันเออบ้าบอ้
โอ แล้วก็น่าจะจบเกมแล้วนะครับ คุณปะก้อยฮะ
โอ้น่าจะน่าจะยอมแล้วเพราะว่าโดน stall แบบนี้ น่าจะทำอ่าน่าจะเก็บไพ่ห้าไม่ทัน
ครับผม
นะครับผม
เรียบร้อยครับ โอเคครับ เป็นชัยชนะของคุณปะก้อยครับผมสามารถน็อกมิววีสตาร์ได้เรียบร้อยครับ ต้องบอกว่าคุณเซโนตั้งตั้งช้า
อ่าตั้งช้าไปนิด
อืม เป็นคนตื่นตัวช้า
ใช่ฮะ
ไม่สามารถโววีสตาร์ได้ เพราะถ้าโวได้จริงๆนะ น่าจะจุกๆอยู่นะครับเอาละครับกลับมาที่ห้องส่งแล้วนะครับผม
อ่ากลับ กลับมากลับมาแล้วนะฮะ
แน่นอนเลยครับผมว่าคู่แรกเรียบร้อยนะครับ เป็นชัยชนะของคุณปะก้อยครับผม
ครับผม
กับ deck อินเทเรียนสตอร์
stall แบบนี้นะฮะอย่างที่บอกแล้วคุณปาก้อยเนี่ยเขาค่อนข้างเข้าใจ
ครับผม
mechanism ของ deck ตัวเองค่อนข้างสูงเลย
ครับ อ่าและ
นะครับเล่นไม่ได้มีผิดพลาดเท่าไหร่
โอเคครับ
เออ
แล้วเดี๋ยวรอสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาครับ ตัดเข้าสู่ วี ที อาร์ The Hub รังสิตครับ